เอาละครับผมแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟสอนเข้าเซิร์ฟรวมมินิเกมสิ สอนเข้าเซิร์ฟรวมมินิเกมเวอร์ชัน 1.0.4 นะครับในเซิร์ฟ MinePlex นะครับผม ก็ไปดูกันเลยครับผม เกิดมาก็จะเกิดบนนี้นะครับผมเซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างที่จะ lag นิดนึงนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็คือขนไก่นะครับสามารถทำอะไรได้ดูนะครับกดค้างไว้ครับปุ๊บ เอาใหม่ครับปั๊บนี่นะครับผมอันนี้ก็คืออะไรเนี่ยซ้ายหรือเปล่าวะหรือว่าอะไร ไม่รู้นะครับผม ก็นั่นแหละครับเซิร์ฟนี้ก็ spawn มาใหญ่นะครับคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอันนี้สัตว์เลี้ยงของใครเนี่ย นะครับผมเซิร์ฟมันก็ค่อนข้างที่จะ lag นิดนึงนะครับผม นะ อันนี้ก็พวกโซน warp ไปมินิเกมนะครับผมนี่ก็ SkyWars Solo ก็จะมีหลายอย่างนะครับผม นี่โอ้โห SkyWars Solo เฮ้ย SkyFell แบบว่า มันจะเป็น SkyWars แบบมีปีกนะครับผมลองเข้าให้ดูเลยนะครับผม ว่ามันจะ lag สักแค่ไหนนะครับผมก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่โอ้โหเสียงเกม นี่ครับเข้ามาก็เดี๋ยวไอ้สอง ใจเย็นไอ้สอง ย่อโอ้ แบบนี้ แบบบน PC เลยนะครับผมเดี๋ยวไอ้สัตว์เอ้ย แหลกชิปอ้าว ไอ้บ้าเอ้ยแป๊บเดียวเกิดแล้ว อะไรเนี่ยกูไม่เคยเล่นนะไอ้สอง เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูลืมโดดไปตรงเกาะนั้นไอ้สองเอ้ยไม่น่าเลยนะครับผม ก็ออกไปครับออกไป โอ้โห ดูนึงเกิดคุยอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวครับเราไปดู คนอื่นก่อนนะครับผม นี่โอ้โห นี่ไงครับมันมีปีกด้วยนะครับนี่เห็นไหม เมื่อกี้กูลืมบินไอ้สองเอ้ยไม่น่าเลยนะครับผม ก็ใครอยากเล่นก็จะทิ้ง IP ไว้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมคนที่รู้แล้วก็ดีไปนะครับผมก็ใครอยากดูต่อก็ดูไปได้เลยนะครับผม ก็รอก่อนนะครับ เร็วดิสัตว์ มาแล้วโอ้โหอุตส่าห์ผมปิดแชทแล้วนะครับผม ปิดแชทอีกก่อน ปิดแชทเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ได้ออกเลยอ้าวอ้าว ลืมบินอีกแล้ว โอ้โห ไปครับไปครับ อือหือลืมบินอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปที่อยู่ spawn นะครับผม โอเคนะผมหลังจากที่เราได้กลับมา spawn นะผมก็จะมีหลายมินิเกมเลยนะครับผม Survival Game ก็มี SkyWarTeam ก็มีนะครับ แล้วก็ Master Builder นะครับผมอันนี้ก็คืออะไรเนี่ย Open a Chest เปิดกล่อง เดี๋ยวลุ้นกล่องแล้วตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โห ไม่ได้อะโอ้มันเป็นที่ลุ้นกล่องนะครับผม น่าจะใช่นะ โอ้โห อย่างเท่เลย นะครับ Spawn ก็ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผม นี่ แต่เซิร์ฟนี้นะครับผมระวังนะครับ lag นิดนึงนะครับ แต่ก็มีมินิเกมเยอะนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมช่วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับผม จะได้มาเม้นหนึ่งเม้นสองกัน โอเค ก็ขอ bye แล้วนะครับ ขอบคุณครับ